สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้องมือสภาเห็ดภูเขาค่ะ เมนูมันเป็นไทยแท้เลยค่ะ พี่น้องจะพามาทำแกงมัสมั่นไก่นะคะสแกงแบบสไตล์ไทยๆค่ะ พี่น้องส่วนผสมก็จะมีน้ำพริกแกงมัสมั่นที่เราซื้อสำเร็จรูปนะคะ น้ำมะขามค่ะ หอมใหญ่ค่ะ แล้วก็มันฝรั่งค่ะ แล้วก็ไก่ค่ะ พี่น้องแล้วก็อีกที่สำคัญก็คือกะทิค่ะ เมื่อนี้ สแกงใส่หม้อค่ะ พี่น้องกระทะใส่บ่ได้ค่ะ กระทะมันหน่อยโพดค่ะพี่น้องปกติจะเทใส่กระทะตองรองนะคะ ก่อนอื่นเราจะทำการผัดกะทิกันก่อนค่ะ แกงมัสมั่นนี้เคยทำไปหลายคลิปแล้วนะคะ พี่น้องแต่ว่ามันก็คลิปดนๆแล้วค่ะวันนี้พามาเฮ็ดอีกรอบนึงค่ะพาเพื่อนๆที่บ่ทันได้เบิ่งนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวก็จะแกงแบบสไตล์ไทยที่เรานี่แหละค่ะพี่น้องบ่มีความหูเรื่องแกงมัสมั่นปานใดนะคะ ก่อนอื่นใส่กะทิลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราจะผัดกะทิกับพริกค่ะพริกแกงมัสมั่นนะคะใส่มากใส่หน่อยแล้วแต่เราชอบเลยค่ะพี่น้องรสชาติเราอยู่นี่คือบ่กินเผ็ดนะคะเราก็ใส่ประมาณนี้ค่ะ บางคนเพิ่นก็จะผัดกับน้ำมันด้วยค่ะ แต่ว่าเราจะผัดกับกะทิค่ะ พริกแกงที่เห็นเป็นก้อนๆนี่เพราะว่าเราใส่ช่องแข็งไว้ด้วยค่ะพี่น้องซื้อมาหลายเขากินบ่ทันค่ะสามารถฟิตใส่ช่องแข็งได้ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ วันนี้จะแกงอีกสูตรหนึ่งนะคะ พี่น้องอีกแบบสไตล์หนึ่งค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะจะเป็นแบบใดค่ะ แบบว่าสีบ่อยากให้มันแตกมันปานใดนะคะพี่น้องนะคะเพื่อแกงมัสมั่นของเหย้าที่เคยแกงค่ะ จากกะทิลอยน้ำมันแดงๆลอยนะคะ พี่น้องแต่ว่ามันก็แซ่บอยู่ดอกแต่อย่าสบายให้แตกคักปานนั้นค่ะ เอาละค่ะพี่น้องพอผัดพริกแกงเริ่มหอมค่ะ ทีนี้เราจะใส่ไก่ลงไปค่ะ แกงมัสมั่นเยาวันนี้ไม่ใส่ถั่วด้วยจ้ะพี่น้องถั่วลิสงจะไม่ใส่ค่ะ นะคะใบกระบาลก็ไม่ใส่ใส่เท่านี้เท่านี้ค่ะผัดไก่กับพริกแกงให้พอสะดุ้งไฟค่ะ แขนเจ้าบังบ่พี่น้อง พอให้ไก่สะดุ้งไฟค่ะ แนมเห็นบ่ค่ะพี่น้องเห็นอยู่นะคะ หลังจากนั้นค่ะเติมน้ำเปล่าลงไป เดี๋ยวจะเติมน้ำเปล่าลงไปพอท่วมค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เฮาเคี่ยวไก่ไปจัก 30 นาทีค่ะ เพื่อให้ไก่นุ่มและเปื่อยค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวข้อยสิมาใส่กะทิส่วนที่เหลือค่ะ เพราะว่าถ้าอย่าใส่กะทิลงไปเคี่ยวเลยค่ะพี่น้อง กะทิก็จะแตกมันนะคะ กว่าไก่เฮาสิเปื่อยนะคะ วันนี้เราเลือกที่จะใส่น้ำลงไปเคี่ยวให้ไก่นุ่มนะคะ ไก่นุ่มอร่อยแล้วก็ค่อยใส่กะทิค่ะพี่น้องนะคะ ช่วงที่เคี่ยวไก่ค่ะ ยายก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ประมาณ 1 ช้อนพูนนะคะพี่น้องค่ะ กะเอานะคะ ค่ะ เป็นครั้งแรกที่เฮาเฮ็ดใส่หม้อ มันเบิ่งเก๊ะๆ กะๆ จั่งใด๋บ่ฮู้ค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวยายเคี่ยวไปสัก 30 นาทีกว่าๆ ค่ะ เดี๋ยวพามาดูอีกรอบหนึ่งค่ะ พอเคี่ยวมาได้ 30 นาทีค่ะ ไก่เริ่มนุ่มค่ะ เราก็จะเติมน้ำกะทิส่วนที่เหลือลงไปค่ะ มาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ มักเปรี้ยวมากเปรี้ยวหน่อยให้กะเอาด้วยค่ะพี่น้อง อย่างนี้เขาจะกินแบบเปรี้ยวค่ะ ยายก็เลยจะใส่ลงไป 3 ทัพพี แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ ค่ะ โอ้ย แล่นหาน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บประมาณ ถ้าเป็นช้อนโต๊ะก็ประมาณช้อนครึ่งเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยค่ะ ให้รสชาติมันออกเปรี้ยวหวานด้วยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เคี่ยวไก่ แป๊บนึงนะคะพี่น้อง เคี่ยวไก่ให้เปื่อยนุ่มอีกสัก 15 นาทีค่ะ ค่อยใส่มันฝรั่งกับหอมใหญ่ลงไปนะคะ มันฝรั่งกับหอมใหญ่ใส่ทีละอย่างเลยค่ะพี่น้อง ให้ใส่มันฝรั่งก่อน เคี่ยวสัก 10 นาทีแล้วตามด้วยหอมใหญ่เคี่ยวอีก 10 นาทีค่ะ แค่นั้นชิมรสปิดไฟตักเสิร์ฟใส่ชามค่ะพี่น้องนะคะ เป็นการเฮ็ดที่ง่ายอีหลีค่ะพี่น้อง บ่ได้ยุ่งยากนะคะ แต่ว่าแต่ละขั้นตอนเราก็ต้องมีเทคนิค มีวิธีทำ เพราะว่าแต่เฮาใส่ลงไปเลย ปัวปัวปัวพร้อมกันไปเลย ทั้งไก่ ทั้งมันฝรั่ง ทั้งหอมใหญ่ ความเปื่อยมันจะไม่เท่ากัน ไก่อาจสิแบบว่าบ่ทันได้ยุ่ย บ่ทันได้เปื่อย แต่มันฝรั่งกับหอมใหญ่เป็นน้ำไปละค่ะนะคะพี่น้อง มันก็จะแบบว่าคนละแบบค่ะ นี่จะเอาขอบๆ ลงกันด้วยค่ะพี่น้อง ความแซ่บมันอยู่นี่ น้ำตาลปี๊บคนให้ละลายค่ะ ผู้ใดมักเข้มข้นนะคะ มักข้นๆ มักแบบน้ำแบบว่ากะทิหลายๆ ก็ใส่กะทิหลายได้เลยค่ะ แต่ของเย้ามักใสๆ แน่หน่อยนึงค่ะ นะคะ เดี๋ยวเย้าเคี่ยวไปจัก 10 ถึง 15 นาทีก่อนค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ หลังจากเย้าเคี่ยวไก่มาได้ 15 นาทีค่ะ เราก็จะใส่มันฝรั่งลงไปค่ะ นี่ค่ะ เคี่ยวต่อสัก 10 นาทีค่ะ เพื่อปิดท้ายด้วยหอมใหญ่ค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็ชิมรสเบิ่ง โอ้ กระเด็น <laughs> แม่ครัวหัวป่าจริงเลยค่ะ นะคะ นี่จ้ะพี่น้อง รสชาตินะคะ ให้มันออกเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มตามด้วยค่ะพี่น้อง ให้เปรี้ยวนำ เพราะว่าแกงมัสมั่นนี่ถ้าบ่เปรี้ยวมันจะเลี่ยนนะคะ จะบ่แซ่บนะคะ ส่วนใครชอบกะทิข้นๆ ให้เติมได้ตามใจตัวเองด้วยค่ะ อันนี้ก็แกงแบบสไตล์ไทยค่ะ บ่มีอีหยังที่ยุ่งยาก บ่มีส่วนผสมอีหยังที่เฮาสิหายาก ยกเว้นน้ำพริกแกงนะคะพี่น้อง ยายก็ซื้อสำเร็จรูปคือเก่าค่ะ ไม่ใส่ใบกระวาน ไม่ใส่ถั่วลิสงค่ะ เพราะว่าผู้เฒ่าเรากินแล้วท้องอืดค่ะพี่น้องนะคะ คือแกงแบบสไตล์ที่ถูกปากเราค่ะ เอาละค่ะ พอมันฝรั่งเริ่มสุกค่ะ เราชิมสักหน่อยนึงค่ะพี่น้อง อร่อยเลยค่ะ เปรี้ยวหวานนะคะพี่น้อง แต่ว่าขาดเค็ม เดี๋ยวเติมอีกหน่อยนึงก่อน อ่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็จะปิดท้ายด้วยหอมใหญ่ใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องการที่มันฝรั่งเปื่อยเกินไปค่ะพี่น้องนะคะ แล้วแต่เลยจะใส่หอมใหญ่ลงไปด้วยค่ะ พี่น้องอย่าเสียความรำคาญนะคะพี่น้องว่าทั้งเว้าทั้งอีสานทั้งไทยค่ะ บางเทื่อยายก็อยากให้พี่น้องภาคกลางนะคะเพิ่นฟังออกนำค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเคยขอมานะคะ ยายเคยบอกไปหลายๆ คลิปด้วยพี่น้อง แต่ว่ายายก็บอกอีกนะคะ เพิ่นเคยขอว่าให้เว้าเป็นภาษาไทยนำแน่ ภาษาอีสานนำแน่นะคะพี่น้อง แต่ว่าถ้าภาษาไทยเบิดเลยนะ ยายเว้าบ่ค่อยถนัด แต่ว่าคือถ้าเว้ากับเจ้านายก็คือโต้ตอบกันคำสองคำนี้ค่ะ แต่ว่าให้พูดแบบเป็นเจ้าของภาษาเลย มันจะตกแคแลตอีสานออกมาในจะนิดนึงนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ยายจะเคี่ยวไปอีกจนกว่าทั้งน่องไก่ทั้งหอมใหญ่ทั้งมันฝรั่งเปื่อยนะคะพี่น้อง แล้วยายจะตักเสิร์ฟใส่จานให้ดูค่ะ แกงมัสมั่นไก่สไตล์ไทยๆ ค่ะพี่น้อง เป็นจังได๋มาลองชมกันจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง แกงมัสมั่นไก่ สีสันสวยงามน่ากินบ่ค่ะพี่น้อง ขนาดยายว่ายายสิบ่เคี่ยวให้มันแตกมันเด้อพี่น้อง มันก็ยังแตกอยู่เนาะค่ะ ขนาดตอนแรกเลยนะคะพี่น้อง ยายเอาน้ำใส่ลงไปเคี่ยวไก่ประมาณ 30 นาทีนะคะ แล้วก็เติมกะทิแล้วเคี่ยวอีก 10 นาทีค่ะ ค่อยใส่มันฝรั่งใส่หอมใหญ่เอียงต่างๆ นะคะพี่น้อง น้ำแกงของเยายังนี่ค่ะ น้ำมันยังออกหลายอยู่นะคะพี่น้อง มันจะกินแท้ๆ นี่ค่ะ เฮาก็จะฟ่อนไขมันออกแหน่จักหน่อยหนึ่ง เพราะว่ากินอย่างนี้มันก็อร่อยอยู่ค่ะพี่น้อง แต่น้ำหนักมันขึ้น ขึ้นเอา ขึ้นเอาอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ มันฝรั่งกำลังเปื่อยกำลังนุ่มค่ะ ไม่เละ เห็นไหมคะพี่น้อง บ่เละค่ะ เยาเคี่ยวมันฝรั่งได้ประมาณ 10 นาที ตามด้วยหอมใหญ่ค่ะ เห็นบ่ หอมใหญ่เยาก็บ่เละค่ะ คือเยาต้องการให้มันเป็นแบบว่ามีเนื้อ มีหนัง มีชิ้น มีอันเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเฮาเคี่ยวพร้อมกันกับไก่เลยค่ะ มันก็จะไปกับน้ำเลยค่ะพี่น้อง สิบ่เห็นมันฝรั่ง บ่เห็นหอมใหญ่เลยนะคะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดแบบคือเยานี่จะเห็นทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่าเฮาต้องใส่ความละเอียด แล้วก็เฮาต้องใส่เวลาแน่เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่ารสชาติอันนี้ค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มอร่อยค่ะ แซ่บค่ะ กินกับข้าวสวยนะคะพี่น้อง แซ่บอีหลีสำหรับคนมักแกงไทยๆ นะคะพี่น้อง แบบนี้ค่ะ นะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อค่ะพี่น้อง อาหารของเยาก็จะมีไทยบ้าง อีสานบ้าง แล้วก็ต่างประเทศบ้าง แล้วแต่สะดวก แล้วแต่เพิ่นคิดอยากเมนูใดนะคะพี่น้อง ทุกอย่างก็คือจับจูดเฮ็ดเลยค่ะ แล้วก็กินโชว์บ้างค่ะพี่น้อง แล้วก็คลิปบรรยากาศบ้านๆ บ้าง ถ้าหากไปอยู่บ้านนอกบ้านนานะคะพี่น้อง ก็จะมีหลากหลายสไตล์ในช่องเดียวนะคะพี่น้อง มาค่ะ เว้าหลายอยากอายห่างค่ะพี่น้อง มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ แกงมัสมั่นไก่แซ่บๆ ยั่วๆ จ้า